สวัสดีนะครับผมใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้เราก็มาสุ่มกิจกรรมใหม่กันนะครับผมนะกิจกรรม แรปเปอร์สุดร้อนแรงชุดไม่แดงไม่มีแรงเดิน นะครับวันนี้เราก็มามี 1,910 เพชรนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าจะหมดกันกี่เพชรนะครับสำหรับชุดแดงชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินนะครับ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า199 เพชรนะครับผมนะพอสุ่มนะครับถ้าเกิดว่าเราได้สีแดงนะครับครบ15อันนะครับเราก็สามารถที่จะแลกชุดนี้ได้นะครับผมนะชุดที่มันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาเนี่ยนะครับหรือว่านะครับที่คุ้มๆนะครับที่พี่ดูนะครับน่าจะเป็น บัตรสร้างห้องนะครับใช้เพียง2อันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า โทเค็นนะครับ hyper ว่ามันจะออก เยอะขนาดไหน มาไปกันเลยดีกว่าไม่พูดเยอะเจ็บคอไม่พูดเยอะเจ็บคอมี 1,000 โอ้โหง่ายเกินไปหรือเปล่าอะครับ2อันแล้วเหรอโอ้โหมีอยู่แล้ว1อันนะครับผมนะมาสุ่มอีก1ทีปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปะดับปั๊บปุ๊บอุ้ยหมาป่า ไปอีก1ที เฮ้ยโอ้โหได้ท่านะคุ้มอยู่พี่บอกเลยว่าคุ้มอยู่ อู้ โอ้โหหมดเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตาต่อไปเนี่ยทุกคนดูดิ ทุกคนดู7 7 799โอ้ my god อ่านมานะครับผมมาสุ่มกันต่อดีกว่านะครับผมอีก799เพชรนะครับผมนะโอ้โหเหลือ 1,013 เพชรแล้วครับGM กะจะสูบให้หมดตัวเลยหรือว่าไง ไป ปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ได้แล้วเหรอโอ้ ง่ายเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยโอ้ได้เฉย โอ้งงนะเนี่ยกะเมื่อกี้เตรียมเพชรไว้แสนเพชรเนี่ยโอ้ นะครับใครที่อยากจะสุ่มต่อนะครับก็อยากได้สมมติว่าอยากได้ชุดนี้นะครับก็กดยืนยันไปนะครับผมนะมันก็จะไปสุ่มต่อเหมือนเมื่อกี้นะครับผมนะถ้าตังเหลือก็นะก็ไปสุ่มเอาเองละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับผมนะมันจะได้เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาใส่ให้ดูแบบโคตรโก้โครามัด โอ้โหแมสอันนี้มันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย นะครับหมวกนะครับใครไม่มีหมวก F ก็ใส่หมวก F มือสองไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ดูเสื้อดิโอ้โห เท่นะครับเท่เหมือนเท่นะครับคล้ายๆเรียกได้ว่าคล้ายๆออร์แกนิกแล้วกันนะครับผมนะก็นะครับใครดูคลิปนี้จนจบนะครับฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่สำหรับกิจกรรมหน้านะครับผมนะขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม